EP สอง ตอนหาว่าน้องโกง ส่องกิจกรรมน่ารักของสี่พี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์ พร้อมแคปชั่นเด็ดจากคุณแม่ ฉันเลี้ยงของฉันมาดี เป็นครอบครัวที่มักมีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นปนฮามาให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ของพระเอกหนุ่มสายเกรียนบอยปกรณ์และน้องๆหน่องธนา พัฒน์และน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ ที่แฟนๆรักและติดตามพัฒนาการมาตั้งแต่เล็กๆจนโตมาโดยตลอด ล่าสุดก็มีมุมน่ารักอบอุ่นของพี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์ที่คุณแม่งามทิพย์ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปที่สอง โดยคุณแม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอลูกทั้งสี่คนนั่งล้อมวงกันเล่นเกมเศรษฐี พร้อมแคปชั่นว่า EP สอง ตอนหาว่าน้องโกง คือวันใหม่มีบ้านสองหลัง บ้านหลังหนึ่งถูก บ้านอีกหลังหนึ่งแพง ตั้งใจขายบ้านหลังถูก แต่เฮียจ่ายเงินเป็นบ้านหลังแพง พอโป๊ะแตกหาว่าน้องโกง ลูกสาวฉันไม่โกงหรอก ฉันเลี้ยงของฉันมาดี พวกคุณเง่าเอง ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราตามไปชมความน่ารักเฮฮา ของสี่พี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์กันเลยดีกว่า
นั้นก็ได้อะ ก็เฮียบอกอันนั้นก็ได้อะ
เว้ย พี่ว่าถึงกรุงเทพ
เฮียบอยไม่ได้บอกเองว่าซื้อกรุงเทพอะเฮียบอยบอกว่าอันนี้ก็ได้
โกง
ก็เฮียบอยบอกอันนั้นก็ได้
โอเค
เออ
โอเคเข้าใจเท่าไหร่เท่าไหร่พูดมาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยสองหลังอ่ะไม่ใช่สองหลังอ่ะ กี่ร้อยกี่ร้อย
เอาเมื่อกี้ค่าซื้อไอ้นี่สามร้อยห้าสิบ
หกร้อย
แต่ว่าก็ขายแล้ว
ใช่ไหมพันสอง โทษนะ เมื่อกี้ที่ว่าไปถึงกรุงเทพไม่ใช่หรอฮะฮะ
ไม่ใช่เฮียบอยบอกอันนี้ก็ได้
หก หกร้อยเหรอ
อ๋อไม่น่ามันเลยแบบไม่ยอมไม่เออ
สองร้อยห้าเดี๋ยวก่อนไงวะเนี่ย
นี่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 อันนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หกร้อย
ไม่ครับต้องจ่ายหกร้อยเหรอ
ได้
ใช่
อ๋อเนี่ยหกร้อยพอดีเลยมันมัน
อ่ะตากตากตากขอตากขอตาก
มัน
ขอตาก
เอาไปเลยตาก
ไม่ใช่ตากต้องใจ
อ๋อไม่ได้ตากเกินมันใหม่
เออตากเกิน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องพะเยา
เออ
อันนี้สี่ร้อย
พะเยา
สี่ร้อยเอง
สี่ร้อยอันนี้สี่ร้อยก่อนแล้วก็
ไม่เอาพะเยา พะเยาได้แค่
ไม่ใช่ก็ยังมาจ่ายโฉนดไง มันใหม่ไม่มันใหม่ไม่เอา ก็มาจ่ายเป็นโฉนดแล้วไง กับอันนี้อันนี้ ไม่ได้ตากมันแพงเกินราคามันใหม่ อันนี้คือผิดกฎ นี่คืออะไรนี่คืออะไร อ่าอันนี้ภูเก็ตได้พอดี
ภูเก็ตกี่บาทภูเก็ตกี่บาท
สองมันเท่าไหร่มันกี่ร้อยกันแน่นะ
หกร้อย
หกร้อยอันนี้สองร้อยอันนี้สี่ร้อยพี่พัดดูให้แล้วราคาบ้านกับราคาโฉนด
สี่ร้อยสี่ร้อย อันนี้เท่าไหร่
สี่ร้อยกับสองร้อย
เอ้ย
ก็หกร้อยไหมสี่ร้อยกับสองร้อย
หนูต้องเอากรุงเทพให้พัด
ไม่ต้องให้ก็มันพัดให้พัดจ่ายให้มันใหม่อย่างนี้ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่เป็นโฉนดไง อ่ะไปไปไปต่อต่อต่อ
อ่ะคุณเอา
ตามวันใหม่ตามวันใหม่ เอ้ยคุณคืออันไหนเนี่ย นี่คือตัวไหนเนี่ย
ใครของคุณอยู่ไหนใหม่หมานี่หมาอยู่นี่หมาอยู่นี่
นี่ไงเข้านี้เลยสองร้อย
ว่าเดี๋ยวก่อน
ก็สิบเอ็ดไม่หรอ
หนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าโอเคสิบเอ็ด
ทำไมอ่ะได้อะไรอ่ะ อ๋อ ตาค่าตาค่า สิบสองเข้าอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ได้บอกจริง
อ๋อมันเข้านี่เลย
อ่าต่อไป
ตาค่าทีค่าที
เฮ้ยรอดรอดเฉย
หก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของหนูไม่ใช่ไม่ใช่ชุมพรของเพชร
ไม่เอามั่งเท่าไหร่
ชุมพร หกชุมพรหก
หกบาทเหรอ ทำไมมันหกบาทวะไม่ต้องเอาหรอกมา หกบาท
ต่อไปใคร ตาข้าเหรอ
หกบาทเอาไหม
ไม่เอาไม่มีเศษ
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณร้อยหนึ่งเพราะมีค่าตกอันนี้ แล้วมีค่าจ่ายเออเอามา
ต้องจ่ายหน่องสองร้อย
จ่ายละสองร้อย
รวย
ได้แล้วนี่ไง
นี่ครับต้องได้สองร้อย แล้วก็ หนึ่ง สามกี่บาทอ่ะสิบบาท